ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสนะครับได้จัดส่งรถแทรกเตอร์นะครับรุ่น หกพันหกร้อยสิบ นะครับ ปลายทางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ รายการเช็คคันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เปลี่ยนซิลกระบอกใบมีดใหม่นะครับทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่เปลี่ยนลูกปืนบูชคอช้างตับเล็กตับใหญ่ใหม่ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบใหม่คันนี้เปลี่ยนลูกสูบใหม่สี่ลูก ทำบ่าวาล์วไอดีไอเสียใหม่เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหญ่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ตับใหญ่ใหม่เปลี่ยนซิลปลายเกียร์สี่ใหม่ เปลี่ยนปั๊มน้ำมันนะครับ เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยใหม่ ยี่ห้อไดมาจิกแท้ห้างนะครับ ใส่โรเตอร์นะครับแบบหกหกสี่ศูนย์ใหม่ เปลี่ยนลูกยางกระบอกพวงมาลัย ชักใต้คางหมูใหม่ เปลี่ยนซิลขาเบรกสองข้างใหม่เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่เช็คระบบเกียร์ใหม่ ปรับเฟืองท้ายใหม่ เปลี่ยนแหวนรองดอกจอกเล็กใหญ่ใหม่เปลี่ยนซิล ล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซิลล้อหลังข้างขวาใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่เช็คระบบปั๊มขาวใหม่ เปลี่ยนบังโคลนหลังคู่ใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่ใส่ไฟเบอร์ให้อย่างดีเปลี่ยนเบาะใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่เทห้าง ยางหลังยี่ห้อดิสโตน เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน รับประกันเครื่องยนต์นานหนึ่งเดือนนะครับคันนี้นะครับ หกพันหกร้อยสิบ สนใจแท็กเตอร์โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก คันนี้ชุดใบมีดหางหกนะครับ สนใจแท็กเตอร์โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านมีความเคารพนะครับ